สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเวียร์ ศุกลวัฒน์ในชุดนักศึกษาเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่สาวๆยกให้เป็นสามีแห่งชาติสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์ทั้งวางตัวดีสุภาพและน่ารักมากๆเลยทีเดียววันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านมารู้จักกับเวียร์ให้มากขึ้นเท่านั้นยังไม่พอเราจะพาแฟนๆย้อนอดีตไปส่องความหล่อของเขาในชุดนักศึกษาด้วยเวียร์มีชื่อจริงว่าศุกลวัฒน์คณารสเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดขอนแก่นส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากภาควิชาวิศวกรรมโยธาสาขาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจบการศึกษาระดับปริญญาโทจากสาขาบริหารการจัดการสื่อบันเทิงสถาบันกันตนานิสัยส่วนตัวของเขาเป็นผู้ชายที่มีความสุภาพให้เกียรติคนและเขายังมีความรับผิดชอบต่องานที่เขาได้รับรวมไปถึงยังมีชีวิตที่เรียบง่ายติดดินและยังมีความภูมิใจในความเป็นตัวเองเป็นลูกอีสานผู้บ่าวขอนแก่นที่แท้จริงไม่เคยปิดบังความเป็นอีสานของตัวเองอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Amazing News ขอบคุณครับ